มีพัดลม 2 ตัวดูดเสร็จปุ๊บพัดลมออกนะครับ ภาพสวยมากต้องบอกว่ามีตัว ไฟส่องสว่างด้านพื้นแล้วก็ส่องสว่างด้านหลัง ครับสวัสดีครับ วันนี้มาอีกตัวหนึ่งแล้ว 12 ล้านพิกเซล Neo จาก Barco จากประเทศเบลเยียม วันนี้ส่งมาใหม่ๆสดๆเลยจาก Barco นะครับ ดูจากวัสดุการส่งอันนี้คือจอ 12 ล้านพิกเซลตัว Neo ซึ่งเป็นที่นิยมมากในประเทศยุโรปนะและค่อนข้างเบาเนื่องจากตัวนี้มีเป็น generation ใหม่นะเราได้มา เพื่อทำการ demo โดยเฉพาะเลยนะ เดี๋ยวแกะดูว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้มีสัญลักษณ์ mammo ให้ดูด้วยว่าพวกงานที่เป็นพวกงานมะเร็งเต้านมที่ใช้ เครื่อง mammo ต่างๆ ถ้าจอที่แสดงผลพวกมะเร็งเต้านมต้องใช้ความละเอียดสูงถึง 5 ล้านพิกเซลเนี่ย 12 ล้านพิกเซลเท่ากับตัวละฝั่งละ 6 ล้านเป็น 2 ฝั่ง เราเรียก 12 ล้านพิกเซล หมายความว่าคนซื้อ 6 ล้านคุณก็ได้ฝั่งละ 3 ถ้าคุณซื้อ 12 ล้านนี่คือได้ฝั่งละ 6 มีพัดลม 2 ตัวดูดเสร็จปุ๊บพัดลมออกนะครับเบื้องต้นคือมี Display Port 2 port มี USB 2 ตัวนี้ใช้แค่ Display 2 ตัว เพราะนั้นซอสจะมี 2 ซอสแล้วก็ USB Power ตัวนี้ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ต่อ AC ตรงที่สำคัญคือ มีสวิตช์เปิดปิด ไม่ต้องไปดึงปลั๊กใต้โต๊ะเวลา maintenance หรือเวลาเปิดปิด ถ้าอาจารย์กลับบ้านก็แค่เอื้อมมือมาปิดจบแล้วนะเช้าก็เปิดใหม่เพราะนั้นเราก็ ไม่นิยมจะเปิดจอค้างในขณะที่ ไม่ได้ใช้งาน เพราะว่า ตัว backlight runtime มันจะนับจำนวนชั่วโมงอยู่ หรือ Display Runtime ก็จะนับไปเรื่อยๆตราบใดที่ยังไม่ปิดสวิตช์อ่ะเดี๋ยวขยับกลับไปนิดนึง เอาแสงออกด้านนี้ก่อนหน้านี้มีแสงข้างบนข้างหลังฮะด้านล่าง เพื่อเวลาเราอยู่ในห้องอ่านฟิล์มมันมืด แสงมันจะช่วยให้สายตาไม่จ้องอยู่ที่หน้าจอตลอดเวลานะแสงก็จะมีเรียก compensate light แสงที่ช่วยลดการใช้สายตาเยอะในขณะที่อ่านภาพเอ็กซเรย์นะครับ button switch อยู่ด้านหลัง กดนะกดเลือก เลื่อนคลิกซ้ายคลิกขวาเหมือนจอยสติ๊กนะ เดี๋ยวค่อยมาลองกันว่า MDNC 12130 จะ สวยขนาดไหน มีความสามารถขนาดไหน เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ราคาถูกลง แล้วก็ สามารถดูภาพ 6 ล้านได้ 2 ฝั่งหรือ 12 ล้านได้ในภาพภาพเดียวนะครับ คราวนี้พอเรามาประกอบเครื่องต่อกับคอมพิวเตอร์ สิ่งหนึ่งที่เราได้มาจากตัว MDNC 12130 ก็คือตัว VGA card หรือเราเรียกว่า MXRT เราเสียบตัวนี้เข้าไปในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ต่อสาย Display Port เข้ามาดูกับจอ นี่ MXRT 6700 ซึ่งมาพร้อมกับตัว 12 ล้านพิกเซล มีพอร์ต Display Port เราใช้ 2 พอร์ตเอง อีก 2 พอร์ตเป็น external monitor ไปต่อกับ monitor ที่ทำ report หรือ monitor ที่ทำเป็น cloning ในกรณีที่จะไปต่อโปรเจคเตอร์ก็ได้ แต่ว่าในระบบของ Barco เราจอซ้ายขวาเป็น dual screen ก็คือมีภาพซ้ายและภาพขวานะครับเนี่ยเราตัวนี้ MXRT ต่อเข้าไปเสียบเข้าไปคอมพิวเตอร์ ลักษณะการลง driver เดิมจริงแล้วถ้าคนลงครั้งแรกเนี่ย ต้อง install driver การ์ดจอ on board ก่อน ถ้าในกรณีที่มี on board ถ้าไม่มี on board มันมาเอาลงที่หลังมันจะสับสน ภาพจะไม่เต็มจอ เพราะฉะนั้นลงคอมพิวเตอร์ลง Windows ลง driver เรียบร้อยแล้ว เสร็จสรรพอัปเดตเรียบร้อยแล้วค่อยมาลง MXRT 6700 แล้วก็ลง driver ของ Barco เนื่องจาก driver ของ Barco เป็นไฟล์ตัวเดียวใช้ได้ทุกรุ่น มัน detect การ์ดจอเองอัตโนมัติ แล้วก็ detect จออัตโนมัติ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะลงใน PC นะครับ ภาพสวยมากต้องบอกว่ามีตัวไฟส่องสว่างด้านพื้น แล้วก็ส่องสว่างด้านหลังช่วยให้เวลาอยู่ในห้องอ่านฟิล์มที่เป็นห้องมืด ห้องมืดเนี่ยประมาณสักตีว่า1ลักแล้วกันไอ้0ลักก็คือไม่มีแสงเลย1ลักอาจจะมีแสงเล็กน้อยจากหลอดไฟข้างบนเพราะฉะนั้นการที่มีไฟ compensate สายตาทั้งข้างหน้าข้างหลังที่พิงอยู่กำแพงก็จะทำให้อาจารย์ที่ดูวินิจฉัยผลก็จะไม่เพ่งที่จอ เพราะว่าหน้าเราก็แค่เต็มจออยู่แล้ว ยิ่งมามืดตื้อๆสายตาก็จะโฟกัสที่นี่เยอะมากนะฮะนี่ก็เขาจะดูถอยหลังขึ้นมาหน่อยเป็น Neo Color ที่มีฟีเจอร์คล้าย Coronis ทุกอย่างเลย อันนี้สิ่งหนึ่งก็คือมันจะมีเมนูนะเมนู กดเนี่ยจะขึ้นมากดปึ้งมันจะมีเมนูขึ้นเลย ในเมนูมันก็จะบอกว่ามีอะไรบ้าง เช่นมี about display about display ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องข้อมูล serial number นี่ก็มี firmware version เท่าไหร่ มี native resolution 4,200 คูณ 2,800 พิกเซลนะเป็นพิกเซลนะฮะแล้วก็มีสเกลของไซส์มันอันนี้หลักๆของเป็นต่อมาก็เป็น status status จะพูดถึง display status อันนี้ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าจอที่เราพูดถึงเป็นจอ medical grade เพราะนั้นสิ่งที่เราจะดูก็คือ display runtime กับ backlight runtime บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า display runtime คืออะไร คือเมื่อไหร่ที่เราเสียบปลั๊กจอไว้ ต่อให้เราไม่เปิดจอ มันก็จะนับชั่วโมง เนื่องจากเป็นจอเครื่องมือแพทย์มีการนับชั่วโมงในการทำงานว่าใช้ไปกี่ชั่วโมงแล้ว ในระยะเวลาที่เรารับประกันชั่วโมงมันถึงหรือยัง หรือเกินชั่วโมงเหมือนคล้ายๆว่าเราไป เอารถเข้าศูนย์อย่างนั้น ตัวที่ 2 ก็คือ Backlight Runtime นะ Backlight Runtime ก็คือชั่วโมงของความสว่าง ต่อให้เราเสียบปลั๊กไว้ แต่ว่าเราทำอะไร DPMS มาว่า Display Power Management System ให้มัน off หมายความว่าถ้าเมื่อไหร่แสงดับไม่ทำงานมันก็จะไม่นับนั้น Barco เขาเคลมตรงนี้ว่าของเขาสามารถใช้ได้นานมากกว่า display ปกติทั่วๆไปนะครับ Internal Temperature หมายความว่าในตัวมันเนี่ยมีความร้อน ถ้าความร้อนสูงในตอนนี้อยู่ที่ 39 เพราะนั้นมันจะมีแฟนควบคุมอย่างที่บอกอะ fanless ข้างบนดูดเผาแล้วก็พ่นออกมามันจะทำนี้มันจะมีบอกนะครับ จอ Barco เนี่ยมันมาพร้อมกับ MXRT หรือ VGA card สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันจะ calibrate ผ่าน VGA card แล้วก็ save ค่าต่างๆที่ calibrate ลงในคอมพิวเตอร์ เพราะนั้น VGA card เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ sync กับเราข้อมูลระหว่างทุกครั้งที่เปิดเครื่องจะเอาข้อมูลเข้ามาจากที่ save ในคอมพิวเตอร์เข้ามาใน VGA card VGA ก็จะส่งข้อมูลไปที่จอ Barco เพื่อให้จอ Barco มีความสว่างเท่าที่ calibrate ไว้ แต่วันหนึ่งถ้าเกิดในกรณีที่ตัว MXRT card เนี่ยมันถูกส่งไปซ่อมหรือเสียหรือเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ตัวใหม่ แล้วต้องการให้มีค่ามาตรฐานของความสว่าง เขาสามารถ calibrate ตัวมันเองได้นะมันก็จะมีคำสั่ง calibration จะบอกเลยว่า calibrate แบบไหนเข้าไปดูเมนูจะ calibrate แบบไหน calibrate color calibrate ความสว่าง luminance target ตอนนี้ที่ 600 candela per square meter นะครับอันนี้คือลักษณะที่เราสามารถทำ manual กับจอได้โดยตรงโดยไม่ต้องไปพึ่งการ์ดในกรณีที่เอาเครื่องกับ PC ไปซ่อมในนั้นมีการ์ดด้วยเอาคอมพิวเตอร์ตัวใหม่มาแล้วต้อง calibrate มันเพื่อจะใช้เป็นมาตรฐานค่าความสว่างในการอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับ DPMS mode เมื่อไหร่คุณ disable มันจะไม่ดับเลย <laughs> มันจะไม่ดับเลยหมายความว่าคุณเปิดเครื่อง 8 ชั่วโมงจอก็จะไปเปิด 8 ชั่วโมงตาม แต่โอเคจอบางโรงพยาบาลดีหน่อยเพราะว่ามี Windows ใน Windows มันมี Screen Saver สามารถที่จะทำให้ดับได้มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่จริงๆเราควรจะเปิดตัว DPMS mode เนี่ยเป็น enable นะครับ อันนี้คือเมนูนี่เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ช่วยให้อาจารย์สามารถทำงานได้ไม่เคืองสายตา จะเอาเมาส์เลื่อนไปทางไหนทางนั้นก็สว่าง เพราะฉะนั้นห้องที่อยู่ในห้องอ่านฟิล์มที่มีความมืดอยู่แล้ว แล้วอยู่ดีๆจ้าอยู่ตลอดเวลาบางทีไปมอง report อาจจะมองไม่เห็นเอาพิมพ์ report ด้วยแต่ตอนนี้สว่างมากก็จะพิมพ์ report ไม่เห็นฟีเจอร์หนึ่งที่เราใช้ก็คือ dim view dim view คือหมายว่าเมื่อไหร่เมาส์ไปอยู่ที่จอไหนจอนั้นก็จะสว่างเมาส์กลับไปก็เป็น dim view นี่คือฟีเจอร์หนึ่งที่มากับ driver ของ Barco แล้วมีเฉพาะ Barco คนเดียวที่ใช้มี driver ประเภทนี้นะนี่เป็นไฮไลท์ อีกส่วนหนึ่งก็คือเราเรียกว่า ต้องเรียกว่า เป็นฟีเจอร์ใน PACS เลยในการอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์ที่เราใช้กันก็คือ Spot View มันมี Spot View นะ Spot View จริงๆมันมีค่าเรียกว่า Command Key Command Key หมายความว่าเราหรือ Hot Key กด Control Shift S กด Control Shift Z อะไรเหมือนเราว่าสามารถเปลี่ยนได้ไอ้ Command Key หรือ Hot Key เนี่ย Control Shift S เนี่ยผมดูผมสามารถเห็นเนี่ยเป็น Negative นะฮะนี่ Negative แล้วก็ Control Shift S เป็น Spot View แบบ invert invert มันกลับด้านเหมือนฟิล์ม negative เนี่ยฮะผมมองกลับด้านนะอะไรขาวก็เป็นดำอะไรดำก็เป็นขาว Control Shift นะมันมี Control Shift X ไปดูตัว ไซส์ของตัว Spot View เนี่ยสามารถปรับได้ว่าให้มันกี่เซนค่าอื่นๆที่สว่างหน้าจอก็จะอาจารย์ก็จะมองเฉพาะจุดที่นั้นมีความสว่างเฉพาะทางซึ่งมันเป็นฟีเจอร์ของคล้ายๆกับ PACS ที่แตกต่างก็คือมัน ให้ความสว่างเฉพาะจุดที่วินิจฉัยในฟิล์มนั้นๆนะครับ อันนี้สิ่งที่น่าสนใจอันหนึ่งของ Barco นั่นคือ การขยายภาพขยายภาพนี่ไม่ใช่ขยายธรรมดาคือ เดี๋ยวทำให้ดูจากไอคอนธรรมดาแล้วก็สามารถขยายไอคอนนี่เป็น negative ด้วย มันไม่แค่เอาไปขยายด้วยการแสงส่องแสงสว่างมันขยายความสว่างขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะสว่างนะเมื่อเทียบกับสว่างปกติมันก็จะขยายความสว่าง ขึ้นมาด้วยแล้วก็ขยายภาพตัวหนังสือตัวอักษรหรือแม้กระทั่งถ้าต้องวินิจฉัยเกี่ยวกับเส้นเลือดขนาดเล็กแล้วต้องใช้ฟีเจอร์แล้วก็สามารถใช้ฟีเจอร์ Barco ได้ซึ่งจริงๆไม่ต้องกดตามที่เขาบอกสามารถ set assign ตัวนั้นได้เช่นจาก Control Shift C ให้เป็น F1 อย่างเดียวอะไรเงี้ยลักษณะหนึ่งอันนี้คือเป็นฟีเจอร์หลักเลยที่ว่าเอาไปใช้ในงานวินิจฉัย ค่อนข้างได้ประโยชน์เยอะนะฮะในตัวหนึ่งนะ นี่คือฟีเจอร์เยอะแยะมากที่จะใช้ Touchpad ใช้ Spot View ใช้ซอฟต์แวร์ Soft Globe ต่างๆหรือแม้กระทั่งเซฟเป็นชื่ออาจารย์เช่นอาจารย์คนนี้เอ็กซเรย์งานประเภทนี้ต้องการใช้สวิตช์แบบ dim view อาจารย์คนนี้ชอบสว่างขนาดนี้สามารถเลือกเป็นโปรไฟล์ของอาจารย์แต่ละคนได้อันนี้เป็นข้อดีของตัว driver ที่มาพร้อมกับ12 ล้าน นะครับ Neo นะอันนี้คือค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากสำหรับอาจารย์หลายๆท่านที่กำลังมองหา ฟีเจอร์ในการที่ทำงานไปแล้วก็ถนอมสายตาไปนะครับนะ Color เป็นตัวที่เหมาะมากสำหรับงานเอ็กซเรย์ที่ต้องการความละเอียดค่อนข้างสูงแล้วงาน mammo ก็โดยเฉพาะงาน mammo ซื้อจอ5ล้าน2ตัว2ฝั่ง กับซื้อ6ล้าน ที่เป็น Neo ก็2ฝั่งเหมือนกันแต่มันจอฟิวชั่นต่อกันสามารถทำงาน mammo ได้ค่อนข้างดีอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเนื่องจาก resolution แต่ละข้างมันมากกว่า5ล้าน5ล้านก็2ข้าง5ล้านก็คือเป็น10ล้านอันนี้12ล้านนะครับอันนี้เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ นำมาบอกกันว่าตัว MDNC 12130 Neo Color 12 ล้านพิกเซลรุ่นใหม่ล่าสุดที่ประเทศไทยจะมีขาย ขอบคุณมากครับ